สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผมสืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับวันนั้นผมได้ลางานเนาะ เนื่องจากลูกชายได้รับ รับ ปริญญานะครับรับ เข้าพิธีรับปริญญาบัตรเนาะ ก็ รับตอนแบบช่วงเที่ยงๆแล้วก็ตอนบ่ายๆผมมีโอกาสไปเดินตลาดนัดพระเครื่องนะครับขออนุญาต เอ่ยชื่อสถานที่สสถานที่นะครับ ตลาดนัดพระเครื่องพรีเซนเตอร์ครับตรงข้ามกับ ตลาดพูนทรัพย์เนาะ ก็ เดินไปได้แป๊บเดียวครับ ก็ หมดแล้วหมดเวลาด้วยแล้วก็ หมดหมดร้านเดินแล้วด้วยเนาะ ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ไม่ไม่เท่าไหร่ ก็ได้พระองค์มาจำนวนหนึ่งนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือองค์นี้ องค์นี้ก็คือพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพิมพ์เอ่อเศียรบาทเนาะเป็นพิมพ์เศียรบาท สำหรับหลวงพ่อทับวัดทองเนี่ย ตามประวัติท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ ปีสองพันสามร้อยเก้าสิบแล้วก็ มาบรรพชานะครับ ไอ้บรรพชากับอุปสมบทนะครับคำคำนี้ผมผมเข้าใจว่าก็คือเป็นความหมายเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้เข้าไปดูดูในเว็บไซต์หนึ่งก็คือ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ พระนะครับ ครับผมที่เป็นเว็บไซต์ประมูลพระเครื่องนะครับ ก็ เขาให้ความ เขาลงประวัติท่านไว้อย่างนี้ก็คือ บรรพชาปี สองพันสี่ร้อยแปด นะครับ แล้วก็มาอุปสมบทปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ผมงงตรงนี้แล้วตอนตั้งแต่เกิดมาผมคิดว่าคำคำนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็นเป็นความหมายเดียวกันเนาะแต่แต่ดูแล้วเข้าไปดูความหมายลึกๆจริงๆแล้วไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บรรพบรรพชานี้ใช้กับ การบวชเณรบวชบวชทั่วๆไปหรือเปล่าครับ การอุปสมบทก็คือการ เอ่อครองสมณะระยะยาวประมาณนั้นหรือเปล่านะ ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ ครับผมแล้วก็ ท่านมามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผม อย่างอย่างที่บอกก็คือในในมือของผมเนี่ยก็คือเป็น พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อเมฆพัดนะครับ เอ่ พิมพ์เศียรบาทนะครับพิมพ์เศียรบาทหุ่นเทียนเป็นพิมพ์เศียรบาทเนาะแต่พิมพ์นี้ อย่างที่ผมบอกก็คือ เขาเป็นมือนอกนะครับ ตามตำราบอกว่าถ้า เอ่อถ้าถ้ามือในคือหลวงพ่อทับวัดทองถ้ามือนอกหลวงเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแต่องค์นี้ไม่ใช่นะองค์นี้แหกกฎนี้ครับเป็นเป็นมือนอกแบบหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับแต่แต่เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะ ครับผม วิธีการดูเอ่อพระสกุล เอ่อวัดทองกับวัดหนังเนี่ย ใช้วิธีการดูเดียวกันเลยครับก็คือดูหุ่นเทียนนะครับ สำหรับผมดูหุ่นเทียนเนาะ ต้องจดจำให้ดีๆนะครับหุ่นเทียนเนี่ย คือสำคัญมากก็คือหุ่นเทียนเนี่ยเขาไม่แปรผันเนาะ ส่วนอื่นเขาจะแปรผันเยอะนะครับอย่างเช่นองค์เนี้ยเป็นตัวอย่างดีที่สุดเลยที่ว่าการแปรผันของสิ่งรอบข้างนอกจากหุ่นเทียนนะครับอย่างเช่น เส้นยันนะครับเส้นยัน เส้นยันนี่แน่นอนอยู่แล้วครับแต่ละองค์ ของหลวงปู่ทับวัดทองเนี่ยแต่ละองค์ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ นั่นคือความแปรผันของ สิ่งสิ่งรอบองค์พระนะครับ แล้วองค์อยู่ในมือผมนี่ก็แปลกก็คือ เขาเป็นมือนอกครับมือนอกมือ <coughs> ขอโทษนะครับ มือนอกนี่ก็คือ การการทำแขนมาพาดขาแล้วก็มาปิดทวารคล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่คือความแปรผันของ สิ่งที่อยู่รอบรอบๆหุ่นเทียนครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้น อย่างที่ผมก็เคยบอกว่าหุ่นเทียนเนี่ยเขาไม่แปรผันนะครับเขาไม่แปรผันคือแปรผันก็แปรผันน้อยนะครับ ถ้าเป็นเส้นเส้นยันหรือเส้นแขนเส้นขาเนี่ย <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> เส้นแขนเส้นขาเนี่ยเขาจะแปรผันได้ง่ายนะครับเพราะว่าเขาเขาทำด้วยมือเนาะครับผม อันดับแรกที่ดูก็คือต้องไปดูหุ่นเทียนนะครับท่านต้องจดจำหุ่นเทียนให้ดีๆนะครับ อันดับที่สอง ต้องดู เส้นยันนะครับเส้นยันนี้เขาใช้ ขึงขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันนะครับแปะเป็นยัน แปะเป็นยันเส้นยันนั้นต้องกลมกลึงนะครับมีซอกมีมุม มีซอกมีมุมลึกอย่างที่ผมบอกนะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายเลยครับแต่ว่าองค์นี้ได้มาก็ ได้มา ตอนเช้า ตอนเที่ยงให้เป็นของขวัญลูกไปแล้ว ให้เป็นของขวัญให้ให้เป็นของขวัญเนื่องใน วันรับปริญญาบัตรเนาะ สำหรับพ่อสำหรับสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราๆนี่ก็คือลูกได้รับปริญญาก็คือหายใจโล่งไปเปราะหนึ่งนะครับหายใจโล่งไปเปราะหนึ่ง แต่ก็ยัง ยังเฝ้าดูอีกเนาะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเรา ก็หายใจโล่งไปอีกเปราะหนึ่งนะครับ ก็ของผมก็ยังเหลืออีกสองคน <laughs> ครับผม อันดับที่สองก็คือเส้นยันนะครับต้องดูต้องมีความกลมกลึงนะครับอันดับที่สามก็คือ พระตระกูลหลวงพ่อทับวัดทองหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังเขาจะไม่มีตะเข็บนะครับ เขาจะไม่มีตะเข็บนะ เขาจะไม่มีตะเข็บ องค์องค์ในมือผมนี่ก็ตามตำราทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเขาจะแปลกตาตรงหน่อยตรงเอ่อหน่อยหนึ่งตรงเอ่อการวางแขนนะครับ การวางแขนองค์ในมือเขาเป็นมือนอกเนาะ การวางแขนแบบหลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยครับแต่ไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับองค์นี้หลวงหลวงปู่ทับวัดทองครับ เนื่องจากหุ่นเทียนเขาเป็น หุ่นเทียนที่เขาเรียกว่าหุ่นเทียนใช้กับ พระปิดตาพิมพ์เศียรบาทนะครับพระปิดตาพิมพ์เศียรบาทเนาะ ครับผม ก็อยู่มีอยู่ประมาณ สองสาม จุดที่สมควรศึกษาและจดจำให้ให้ดีนะครับสำหรับสายหลวงปู่ทับวัดทองกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับก็คืออันดับแรกหุ่นเทียน อันดับสองก็คือเส้นยันนะครับเส้นยันเส้นยันต้องมีความกลมกลึงนะครับแต่อย่าไปเทียบว่าเส้นยันไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนอะไรเงี้ยดูไม่ได้นะครับเพราะว่า เอ่อเขาใช้มือทำนะครับเขาใช้มือแปะแปะแปะแต่ละจุดฉะนั้น เส้นยันก็จะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับถึงจะเป็นยันตัวเดียวกันก็ตามนะครับเส้นยันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอโทษท่านทุกท่านด้วยนะครับก็คือเป็นหวัดไอไปด้วย <laughs> ไอไปด้วยทำคลิปไปด้วยครับผม ก็มีประมาณนี้ครับในการพิจารณา พระปิดตาตระกูลหลวงพ่อทับวัดทองกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก็ขอโชว์นี้หน่อย <laughs> ก็ให้ไปแล้วนะครับให้ให้เป็นของขวัญไปแล้ว แต่ก็ขอเอามาทำคลิปเฉยๆเนาะขอเอามาทำคลิปเฉยๆเอ่อให้ให้ให้ไปเพื่อให้ ไปเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับจะได้มีชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเนาะ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราก็คิดคิดกับคิดได้ประมาณนี้ครับ เอ่อในฐานะที่ว่าเอ่อทางบ้านก็ไม่ได้ ไม่ได้มีฐานะอะไร ดีเด่อะไรมากมายครับส่วนตัวผมเองก็เป็นพนักงานบริษัทเนาะ ก็ให้ลูกได้แค่นี้แหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่สมควรจะให้อยู่ก็คือวิชาความรู้ที่ตัวเองมีเกี่ยวกับการ เอ่อ เล่นพระดูพระอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะ ถ่ายทอดให้อยู่เนาะ ก็เผื่อเขามี โอกาสหาใช้ชีวิตของเขาหลายๆทางนะครับ ยุคนี้สมัยนี้การใช้ชีวิตก็ต้อง มีทางเลือกหลายๆทางนะครับ จะ จะ เรียนจบปุ๊บเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ ทุกวันนี้เพราะว่าค่าค่าครองชีพมันสูงเนาะ ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกทุกท่านก็คือ เอ่อ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ที่ เอ่อ หลายๆคลิปพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ เพราะว่าการบันทึกคลิปของผมเนี่ยไม่มีการตัดต่อนะครับ บันทึก เอ่อ พูดผิดพูดถูกแบบไหนก็บันทึกลงแบบนั้นเลยเนาะ ก็เลย เป็นคลิปที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ มารู้อีกทีก็ย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆนะครับ ถึงรู้ว่า เอ่อ พูดผิดพูดถูกอย่าง เอ่อ คลิปครั้งที่แล้วก็พูดเรื่องพระปิดตาหลวง เอ่อ พ่อนาควัดห้วยจระเข้เรื่อง พูดเรื่องเนื้อผิดนะครับ เนื้อเมฆพัดไปพูดเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผม ก็ ขอให้ทุกท่านดูในส่วนที่เป็นประโยชน์กันแล้วกันนะครับ ไอสิ่งที่ผม เอ่อ พูดผิดพูดพลาดไปก็ ก็ดูผ่านๆไปก็ได้นะครับ ดู ดูส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับทุกท่านก็แล้วกันนะครับ อ่า ต้องขอโทษอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ